สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้น้องตาจะทำหัวข้อ ชีวิตของคุณกำลังเป็นช่วงขาขึ้นนะคะ เรามาดูกันสิว่า เบื้องบนจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งที่คุณมองไม่เห็น อยากจะบอกกับทุกคนว่าอะไรว่า ชีวิตตอนนี้คุณกำลังเป็นช่วงขาขึ้นเรื่องอะไร นะคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานเบื้องต้นก่อนนะคะ 8ไม้เท้า 5เหรียญ 1ไม้เท้า อัศวินถือเหรียญ 4ไม้เท้า The Magician เก่งมาก The Tower เด็กถือถ้วย ขอขยาย The Tower โอเค คุณอยากมีความก้าวหน้าเรื่องการเงิน คุณอยากหาเงินให้ได้เยอะขึ้น คุณอยากทำบางสิ่งบางอย่าง คุณมีไฟข้างในมากๆนะคะ อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะมาอุดรอยรั่วทางด้านการเงิน เช่นสมมติว่าคุณอยากมีความก้าวหน้าเกี่ยวกับการปิดหนี้ปิดสินใช่ไหมคะ แล้วคุณจะต้องตอบตัวเองให้ได้ค่ะว่า คุณอาจจะไม่ได้ปิดหนี้เพื่อตัวเองก็ได้นะ คุณอาจจะปิดหนี้เพราะว่าคนอื่นในครอบครัวหรือคนที่คุณรักอะค่ะ แต่สิ่งที่ ตาอยากจะบอกก็คือว่า สุดท้ายแล้วอะค่ะ อารมณ์สำคัญมากที่สุดถูกไหม เวลาที่คุณปิดหนี้อะค่ะ ใครที่อยู่กับคุณ ณ เวลานั้น คุณจะต้องส่งความรู้สึกที่คุณบอกว่าคุณอยากจะปิดหนี้เนี่ย จากหัวเนี่ยลงมาที่ใจ ก็คือว่า ถ้าเราปิดหนี้เพื่อคนอื่น อารมณ์ของเราอะมันยังจะไม่ได้อะค่ะ แต่ที่จะต้องส่งมาที่ใจก็คือถามตัวเองว่า ใครอยู่กับเราบ้าง เราจะมีความสุขมากแค่ไหนที่เราปลดหนี้ตรงนี้ได้ นะคะ คุณอยากให้ชีวิตมีความมั่นคงบางเรื่องเกิดขึ้นเพราะ คุณไม่มีความมั่นใจพอในบางเรื่อง และเมื่อไหร่ที่คุณนะคะ ลุกขึ้นมาเพื่อจะทำอะไรใหม่ๆเสมอเลยอะ คุณจะมีความคิดบางอย่างที่กลัวว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ กลัวว่ามันจะพังเหมือนคราวที่แล้ว กลัวว่ามันจะจบ ทั้งๆที่ยังไม่ได้เริ่มเลย นะคะ เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นความกลัว ความวิตกกังวลคือเรื่องปกติ ที่เราจะต้อง work กับตัวเอง ว่ามันไม่มีจริง มันคือเรื่องสมมุติที่เราสร้างขึ้น ที่มนุษย์สร้างขึ้น เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตได้ในทุกเรื่อง เพราะคุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้ว หรือคุณอยากจะบอกตัวเองว่าฉันอยากเก่งขึ้นกว่านี้ ถ้าฉันเก่งขึ้นกว่านี้ ฉันจะมีเงินเยอะขึ้นกว่านี้ เพื่อที่ฉันจะไม่ต้องลำบากเกี่ยวกับเรื่องเงิน หรือถ้าคุณบอกตาว่าเรื่องเงินไม่มีปัญหาเลยค่ะ แสดงว่าความขาดบางอย่างในตัวคุณมันทำให้คุณ ลงลึกไปถึงความกลัวบางอย่างที่อยู่ในใจของคุณนะคะ แล้วมันทำให้มันขยาย แล้วไม่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะก้าวไปข้างหน้า สิ่งเนี้ย ที่มันหยุดความคิดของคุณไว้ เธอทำไม่ได้หรอก เธอเริ่มต้นใหม่ในชีวิตไม่ได้หรอก เธอไปข้างหน้าไม่ได้หรอก เพราะนู่นนี่นั่น ทนายแก้ต่างให้ตัวเองอะค่ะ คุณจะ work ตรงนี้ได้ ตารู้สึกแบบนั้น คุณจะ ทำให้สิ่งที่คุณรู้สึกว่ายังไม่ได้เริ่มเลยแต่พังเสียแล้วอะ ก่อมันเป็นรูปเป็นร่าง และ เชื่อมมันให้ได้ในเรื่องของความรู้สึก และก้าวไปข้างหน้าได้แน่นอน นี่คือสิ่ง ที่ตารู้สึกและเป็นพลังงานของคุณ ไม่เป็นไรค่ะ ทุกๆการหยุดนิ่งของคุณ คุณไม่ได้หยุดนิ่งหรอกค่ะ คุณเรียนรู้เพื่อที่จะขยับตัวเองในทุกวันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็แค่เรื่องนึงที่คุณจะต้องผ่านมันไปให้ได้ เพราะว่า สุดยอดของยาพิษคือความคิดที่ขาดการควบคุมนะคะทุกคน มันคือยาพิษที่มันจะสร้างความเจ็บปวดให้เราในระยะยาว คุณเข้าใจ คุณรู้อยู่แล้ว เรามาดูกันสิ อุ๊ย อุ๊ย คุณดูนี่ มาดูสิ หล่นมาขนาดนี้มาดูสิ The Sun 3เหรียญ เปิดอย่างนี้เลยนะ ก็หล่นมาทั้งอย่างนี้น่ะ นั่นคือข้อความของคุณ 2เหรียญ เอ้ย The Sun 3ไม้เท้า 2ไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า เจ็ด 6เหรียญ 5ไม้เท้า 7ดาบ The Fool นี่คือข้อความที่ตาสับไพ่แล้วไพ่หล่นมาทั้งยวงนะคะทุกคน เอากันแบบนี้เลยแหละ แล้วมาดูสิ ตาเขาขยับไพ่นะคะ สีนี้ทำให้ไพ่สวยขึ้นมากเลยอะ สีไฟทุกคน ขอเปิดเพิ่มอีก1ใบนะคะ เดี๋ยวไล่เรียงกันไปทีละใบ The Chariot ค่ะ ตารู้สึกว่าขนลุกตรงที่ว่า ขาขึ้นน่ะ ขาขึ้นก็พระอาทิตย์ขึ้นด้วยถูกไหม ใบนี้สวยมาก The Sun ชีวิตที่เป็นช่วงขาขึ้น ชีวิตที่ฟ้าเปิด ดวงอาทิตย์เปิด ชีวิตที่สบายมากขึ้นนะคะ มีการนั่งสมาธิสำหรับบางคน มีการรักษาระดับพลังงานอยู่เสมอๆ มีการเวิร์กอยู่กับตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าพลังงานณเวลานั้นน่ะ มันอาจจะยังไม่เสถียรมากเท่าที่ควร คุณรู้คุณเห็น และคุณลงมือทำอย่างต่อเนื่อง คุณเข้าใจตัวเอง แต่ว่าคุณรู้ว่ามันดูยากเหลือเกินนะคะ กว่าจะผ่านเรื่องนั้นไปได้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่คุณไม่ย่อท้อที่จะสร้างความมั่นคงและมองไปข้างหน้า ไม่ว่าจะมีโดมิโนกี่ตัว คุณชอบเล่นโดมิโนเหมือนตาไหมแต่ก่อนอะที่ตั้งตั้งตั้งกันเรียงๆกัน แล้วก็เวลาที่ล้มตัวหนึ่งอะค่ะ แล้วมันจะรึดอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่า ตอนเนี้ยขาขึ้นตรงที่ว่าคุณจะตั้งโดมิโนอันเนี้ยขึ้นทีละอัน แต่เมื่อไหร่ที่มันล้มลงอะมีตัวใดตัวหนึ่งล้มลงอะคุณจะไม่ได้ตั้งให้มันใกล้กันอะคุณจะตั้งให้มันแยกออกจากกัน แล้วเวลาที่มันล้มอะมันจะมีช่วงระยะเวลาของแกลบบางอย่าง ที่ทำให้คุณฟื้นตัวขึ้นมาใหม่ และตั้งโดมิโนตรงเนี้ยขึ้นมาได้ใหม่ มันหมายความว่าคุณวางแผนการใช้ชีวิตอย่างดี ต่อไปนี้ ช่วงขาขึ้น พระอาทิตย์ขึ้น ความก้าวหน้าก็มา ความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของการงาน การมองหาบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการหารายได้ เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างช่องทางบางอย่างให้กับตัวเอง ได้เริ่มต้นบางอย่าง เพราะสิ่งนั้นน่ะที่ตาเห็นน่ะนะคะ ที่เป็นความรู้สึกกลัวหรือพังทลายไปแล้วอ่ะ มันอาจจะเป็นอดีตไปแล้ว คุณปล่อยให้มันจบ และคุณจะเกิดใหม่ คุณจะปล่อยให้ช่วงชีวิตของคุณณเวลาเนี้ยให้เป็นช่วงขาขึ้นที่แท้ทรูนะคะ การเกิดใหม่ของคุณจะนำมาซึ่งการได้รับการช่วยเหลือ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ คุณมีคนที่ผลักดันคุณได้อยู่เสมอ แต่ก่อนน่ะคุณอาจจะปิดใจแล้วไม่เชื่อบางอย่าง แต่ณเวลานี้ค่ะ ต่อไปข้างหน้า คุณจะยอม work เปิดรับการช่วยเหลือจากจักรวาล เปิดรับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาช่วยเหลือคุณ และคุณจะใช้ชีวิตได้ง่ายมากขึ้น ถึงแม้ว่าคุณจะมีการทะเลาะกับตัวเองอยู่เสมอๆ ถ้าเป็นการทะเลาะกับตัวเองนะคะ ก็คือเสียงในหัวใช่ไหม ความลับบางอย่างที่ยังมีอยู่ในหัวว่า เธอทำไม่ได้หรอก เธอไปถึงตรงนั้นไม่ได้หรอกอ่ะ อาจจะมีการตีกันของความคิดบางอย่างอยู่ แต่คุณจะไม่ไปคิดกับตัวเองว่าฉันไม่น่าคิดแบบนี้เลย ฉันไม่น่าคิดแบบนั้นเลย ทำไมฉันถึงไม่คิดแบบนี้อะค่ะ มันจะกลายเป็นว่าเข้าใจตัวเอง เข้าใจเสียงนั้น บางคน ความลับบางอย่าง ที่คุณกำลังจะไขได้ ประตูเนี้ย คุณอาจจะไม่เคยเห็นมัน แต่มันอยู่ใกล้มากกว่าที่คุณคิด คุณจะไปไขกุญแจบางอย่าง ปลดล็อกความลับเนี้ยนะคะ เพื่อให้คุณได้เดินออกไป เพื่อให้คุณได้ก้าวออกไป หลุดพ้นเห็นไหม หลุดพ้นเป็น The Fool และพุ่งทะยานออกไป ไม่ว่าจะเจอกับอะไรนะคะ ใจของคุณจะเปลี่ยนใหม่ บอกกับตัวเองว่า ฉันชนะได้เสมอเสมอ ฉันชนะได้อยู่แล้ว เติมความเชื่อให้ได้ทุกวัน เพราะทุกการเติบโตจะเปลี่ยนแปลงได้ ต้องมีการตัดสินใจก่อนเสมอ เวลาที่คุณตัดสินใจว่าคุณไม่เอาอะไรแล้วอะค่ะ ทุกการตัดสินใจทุกครั้งอะ มันหมายถึงการตัดขาดจากบางเรื่อง จากบางคน และคุณก็จะก้าวต่อไป สมมุติว่าถ้าคุณบอกว่า มีบางคนที่พยายามที่จะชวนคุณทะเลาะ มีบางคนที่ชอบทำให้คุณหัวร้อนอะ เราต้องมา work กับตัวเอง เราต้องมาเปลี่ยนให้ตัวเอง หัวร้อนหรือไม่หัวร้อน ตัวเรานั่นแหละจะยอมให้คนอื่นมามีอิทธิพลกับเราหรือเปล่า ถ้าคุณบอกว่าไม่ เพราะเขาไม่สำคัญมากกว่าตัวของคุณเองอะ คุณจะไม่ปล่อยให้ตัวเองโมโห คุณจะไม่ปล่อยให้ตัวเอง ไม่หลุดพ้น ไม่เป็นช่วงขาขึ้นอีกแล้ว เปิดรับทุกโอกาส เปิดรับทุกความเป็นไปได้ แล้วคุณก็ไม่เสียเวลาไปทะเลาะกับเขาด้วย คุณจะเดินไปข้างหน้าเท่านั้น ไม่รู้หรอกว่าโลกข้างหน้าที่เดินไปอ่ะ มันจะเป็นโลกแบบไหน มันจะเป็นโลก มีเหวไหม มีเกาะไหม หรือมีอะไรไหม แต่คุณจะไปด้วยใจ คุณจะไปด้วยเซนส์ คุณมีไฟอยู่เสมอๆ มีไอเดียบางอย่างอยู่เสมอ แต่อาจจะติดกลัวที่ว่า มันจะไม่สำเร็จ คุณจะวางคำนี้ลงได้ เพราะตาบอกอยู่เสมอว่าทุกๆครั้งที่เราทำอะไรตอนแรกอะค่ะ มันจะไม่ได้เป็นไปดั่งใจนึกอยู่เสมอ แต่เราจะเติบโตจากสิ่งที่เราทำอยู่เสมอๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกล้าที่จะเริ่มก้าวแรก ก้าวต่อไปมันง่ายมากขึ้น เหมือนกับแต่ก่อนที่ตาเคยบอกว่า ให้เล่นใหญ่กับทุกอย่างในชีวิต ที่คุณทำ ณ เวลานี้คุณบอกตาว่าถ้าสมมุติคุณอยากจะปิดหนี้บางอย่าง แล้วคุณหาช่องทางอยู่นะคะ ศึกษาบางอย่างอยู่ เรียนรู้บางอย่างอยู่ นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง คุณจะไม่มัวไปนั่ง ทำไมฉันถึงมีหนี้ ทำไมคนอื่นถึงสร้างหนี้ให้ฉัน ทำไมฉันถึงต้องไปปิดหนี้ คุณจะนึกขอบคุณด้วยซ้ำไปว่าหนี้ก้อนนั้นน่ะ หรือความรู้สึกที่ไม่ดีตรงนั้นน่ะ มันคือแรงขับเคลื่อน คุณเพื่อพุชคุณให้ไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ชีวิตของคุณไม่มีคำว่าหยุดนิ่ง มีแรงบันดาลใจ มีแพชชั่นในการก้าวต่อไปแบบไม่หยุดยั้งและยั่งยืนด้วย นั่นเองนะคะ มีเรื่องอะไรอีกคะ 7ถ้วย อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือไม้เท้า 2เหรียญ เห็นไหม ออกมาจากมุมมืด ออกมาจากหลุมดำทุกคน ใต้สำรับ คือ1ถ้วยจ้า กดกระดิ่งก่อน ตารู้สึกว่า สิ่งที่คิด สิ่งที่นึก สิ่งที่ฝัน คุณปรารถนา ต้องการให้ฟ้าเปิด ช่วงขาขึ้น ช่วงดวงเปิด ช่วงไปข้างหน้าเนี่ย มันเกิดมาจากการที่คุณรู้สึก แล้วก็มีพลังงานที่เข้มข้น ส่งตรงออกมาจากใจนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลองสังเกตตรงนี้ดูนะคะ อันนี้ก็คือไอเดียใช่ไหม ก้อนเมฆที่อยู่ข้างบน เป็นความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ เป็นการเริ่มต้นของอะไรบางอย่างที่ คุณคิด คุณนึก แล้วมันไปอยู่ในอากาศ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะเอาความที่คุณรู้สึกเนี่ย การสร้างเงินล้านจากอากาศ การสร้างไอเดียธุรกิจบางอย่างจากอากาศอะ เอามาทำในโลกความเป็นจริงด้วยไหม ให้มันเป็นรูปร่าง ให้มันเป็นตัวเป็นตนไหมนะคะ คุณจะนึกอะไรแล้วทำมันด้วย จะเคลื่อนไปข้างหน้า นี่ก็ดอกไม้บาน นี่ก็กำลังจะมีชีวิตที่จุดพลุ นี่ก็ดอกไม้บาน นี่ก็บานอีก อันเนี้ยอาจจะเป็นหลุมดำ แต่ได้เดินออกจากหลุมดำแล้วค่ะทุกคน เพราะฉะนั้น กำลังจะมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง เจอกับอะไรไม่รู้ในอนาคต แต่คุณจะไม่มัวไปนั่งคิดว่าอนาคตจะเจอกับอะไรนะ จะมีเรื่องที่ไม่ดีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ ฉันจะเจอกับอะไรที่มันไม่ดีหรือเปล่านะ คุณจะไม่มัวไปนั่งคิดตรงเนี้ยค่ะ แต่คุณจะทำตรงเนี้ยทุกวันน่ะ ให้มันสนุก ให้มีความสุข แล้วก็ไปข้างหน้าเรื่อยๆ แล้วอนาคตมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ถามว่า มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันจะมีความไม่ดีไหม มันมีอยู่แล้วค่ะ มันเป็นเรื่องปกติ แต่อยู่ที่ว่าคุณทำงานกับตัวเองหนักมากแค่ไหน ถ้าคุณบอกว่าคุณทำงานกับตัวเองหนัก เพื่อที่จะ มองเห็น เรื่องดีในเรื่องลบเหล่านั้นได้อะ คุณก็จะไม่มีทางที่คุณจะทุกข์เท่าเดิมอยู่แล้วค่ะ พอทุกการเรียนรู้อะ ทำให้คุณเติบโตเป็นเวอร์ชั่นที่ ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากขึ้นในทุกวันนั่นเองนะคะ แล้ว คุณจะรักษา balance ความ flow ของอารมณ์ได้ดีนะคะ รวมถึงตารู้สึกว่า กำลังจะแบบ เดินออกมา นี่ก็เดินออกมา The Fool 8 ถ้วย เดินออกจากอารมณ์ที่ไม่ดี เดินออกจาก บริษัท เดินออกมาทำธุรกิจตัวเอง เดินออกมาจากเรื่องราวบางอย่างที่มันไม่ดี ให้มันจบลง ความไม่กล้า ความกลัว ความกลัวเกินกว่าเหตุ กลัวที่จะไปไม่ถึง ทั้งๆที่ยังไม่ได้ลงมือทำนะคะ แล้วเปลี่ยนมันเป็นการลงมือทำ พอคุณยืนยันใช่ไหมคะ ทุกๆครั้ง คุณต้องยืนยันกับจักรวาลว่าคุณจะทำอะไร สมมุติว่าถ้าคุณบอกว่า คุณไม่อยากทำงานประจำ แต่คุณต้องถามตัวเองก่อนว่า ถ้าไม่ทำงานประจำแล้วจะทำอะไร ต้องตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆ เพื่อให้ความคิดอะค่ะ มันแคบลงแคบลงเรื่อยๆ แล้วคุณจะเจอ ว่า เฮ้ย ฉันทำเรื่องนี้ได้นี่หว่า เฮ้ย ฉันทำออนไลน์ตรงนี้ได้นี่หว่า ทำร่วมกันไปก่อนกับงานประจำได้นี่หว่า หรือตั้งเป้าว่า อนาคตต่อจากนี้ชีวิตจะเป็นยังไง มองเห็นภาพนั้น และถามกับตัวเองว่า เป้าหมายนั้นนะคะ มีใคร เมื่อคุณไปถึงเป้าหมายนั้นบ้าง คุณพ่อคุณแม่ แฟนคุณภรรยาคุณ สามีคุณ แล้วตัวของคุณเองล่ะ คุณจะมีความสุขขนาดไหนนะ เมื่อคุณไปถึงเป้าหมายนั้น เพราะฉะนั้น สิ่งที่ดีกว่าเดิม โอกาสที่ดีกว่าเดิม อารมณ์ที่ดีกว่าเดิม ความสุขของคุณที่มันมากกว่าเดิม กำลังเคลื่อนมาหาคุณแล้ว เพราะคุณจะมีกราฟที่สูงขึ้นเรื่อยๆ อาจจะมีดิ่งลงมาบ้าง แต่ก็ขึ้นไปใหม่ได้ เพราะคุณรู้อยู่แล้ว ชีวิตของคนเรามีขึ้น มันก็ต้องมีลง ใช่ไหมคะ เก่งมากๆ คือตาเอาแบบว่าเปิดไพ่โดยที่ไม่ต้องสับเลยทุกคน 9 ใบนะเมื่อกี้ทุกคน เลข 9 ด้วยนะ ที่ขึ้นมานะ ซึ่งตารู้สึกว่าเขาต้องมีบางอย่างเนี่ยแหละ เบื้องบนจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแหละ สิ่งที่คุณมองไม่เห็นนะ อยากจะบอกว่า หัวข้อเนี่ยมันคืออะไร แล้วจากสิ่งที่ตามองเห็นนะ มันมีทั้งการประสบความสำเร็จในชีวิตใช่ไหมคะ มันมีทั้งการก้าวไปข้างหน้าในชีวิต ความมั่นคงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงาน การเริ่มต้นใหม่บางอย่าง การโยกย้ายไปทำงานที่ใหม่ การเปลี่ยนแปลงชีวิตบางอย่าง การมีโปรเจกต์บางอย่าง การตายแล้วเกิดใหม่ของอะไรบางอย่าง รวมถึง จะได้รับการช่วยเหลือบางอย่าง และคุณจะไปช่วยเหลือคนอื่นต่อได้ด้วย ให้เขามีชีวิตที่ง่ายมากกว่าเดิม เหมือนที่คุณเคยเจอ เหมือนที่คุณทำงานกับตัวเองอย่างต่อเนื่อง และขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้าแบบไม่หยุดยั้ง นี่คือไพ่ทาโร่ของคุณนะคะ แล้วเรามาดูกันซิว่าไพ่สำรับนี้ อยากบอกคุณว่าอะไรคะอุ้ย อุ้ย ทำไมออกมา2ใบ เดี๋ยวนะคะ อ๋อ มันกันมา Freedom เห็นไหม The Fool เนี่ย อย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความคาดหวังของคนอื่น จงลุกขึ้นมา แล้วโบยบิน เป็นอิสระ เริ่มต้นได้จากตัวเรา นี่คือเวลาของการหลุดพ้นของคุณ ไม่จำเป็นจะต้องทำตามความคาดหวังของคนอื่นอีกแล้ว คุณเลือกได้นะคะ ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่า คุณจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตมากกว่าเดิมได้อย่างแน่นอนนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไป ปล่อยให้สัญชาตญาณเซนส์ของคุณนำทางคุณไปเจอสิ่งที่ดีกว่านะคะ Knowledge การเริ่มต้นหมายเลข1 มันสำเร็จได้อย่างแน่นอน เมื่อคุณศึกษาหาความรู้ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ เก่งอยู่แล้วไม่ต้องบอกเลยมั้งเรื่องเนี้ย Flow ชีวิตที่ลื่นไหลไม่ติดขัดเป็นไปได้ด้วยดี ปล่อยให้เส้นทาง หรือสัญชาตญาณของคุณหรือจิตวิญญาณของคุณนำพาคุณไป ปล่อยไหลไปเลยจ้า กับกระแสนี้นะ Playfulness ค่ะ สวยจัง ปลดปล่อยความเป็นเด็ก ความสนุกสนานในชีวิต ลองเล่นกับอะไรบางอย่าง หรือลองใช้ชีวิตแบบเด็กๆ อะไรบางอย่างที่ไม่ต้องคิดเยอะอะค่ะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าความสนุกอะมันโคตรสำคัญเลยทุกคน ทุกครั้งเวลาที่คุณทำอะไรอะ นะคะ ตาจะแนะนำหลายๆคนว่าทุกครั้งที่ทำอะไรอะ อย่าไปคิดถึงรายได้ อย่าไปคิดถึงว่า เราจะทำได้ดีไหม หรือเราอย่าไปคิดว่าเรา ทำอะไรบางอย่างเพื่อ คนอื่นแล้วจะมีคนมา support ไหม หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ให้ถามกับตัวเองดูว่า เราสนุกไหม เรามีความสุขไหม เรารู้สึกดีแล้วเราทำด้วยใจไหมอ่ะ อันเนี้ยคือสิ่งที่เราต้องถามกับตัวเอง ถ้าเราเป็นอย่างนั้นน่ะ เราควร celebrate เราควรเฉลิมฉลอง แล้วก็ชื่นชมตัวเอง แล้วก็ยินดีกับตัวเองอะค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่เราได้ทำ เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจผลลัพธ์ แต่สนใจเหตุการณ์ที่คุณได้ทำ ที่คุณได้อยู่ตรงนี้ก่อน ให้สนุกกับมันก่อน แล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆมันตามมาเองทุกคน เห็นไหม Miracle อะ สายรุ้งมีแต่ผีเสื้อนะเนี่ย โอ้ เนี่ยที่ตาเห็นเนี่ย ของขวัญจากจักรวาล ความมหัศจรรย์เห็นไหม ช่วงขาขึ้นของคุณกำลังหลั่งไหลมาหาคุณเหมือนน้ำตกเลยจ้า ความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อม ชีวิตของคุณน่ะ อย่าจำกัดปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาในชีวิตว่า มันจะเข้ามาทางไหน มันต้องเข้ามาในเวลาไหน แต่จงละทิ้งความกลัวความสงสัยว่ามันจะเป็นไปไม่ได้หรือมันจะเป็นไปได้ ปล่อยไหลไปเลยจ้า สุดยอด แล้วจบด้วยไพ่นางฟ้าค่ะ ไพ่นางฟ้าอยากบอกคุณว่าอะไรคะ เตรียมตัวรับสิ่งดีๆที่กำลังจะมาถึง ว้าว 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 มันยากก็จริง แต่มันเป็นไปได้นะจ๊ะ เห็นไหม ไม่มีอะไรที่มันจะเป็นไปไม่ได้ คุณมาถูกทางแล้ว ถึงเวลาปล่อยวางเรื่องนี้ อย่าปล่อยให้สิ่งนี้หลุดมือไป เอาสิ จงรับมันไว้ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ ก้าวแรกเท่านั้นที่ยากที่ตาบอกเห็นไหม ก้าวต่อไปอ่ะมันฉลุยแน่นอนค่ะทุกคน จงมีศรัทธาที่แรงกล้า สุดยอด ตบมือ นี่คือเรื่องราวชีวิตของคุณนะคะ ที่กำลังเป็นช่วงขาขึ้น ตาเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอ แล้วก็รักทุกคนเสมอเลยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วย ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ เอาล่ะค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ Healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม และคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ